สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดขับทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ครูณัฐนำบรรยากาศในการเรียนขับรถมาฝากกันค่ะ มือใหม่คนไหนที่ต้องการฝึกขับรถด้วยตัวเอง สามารถเรียนรู้ได้จากคลิปต่างๆ ที่ครูณัฐได้อธิบายไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นถนนเส้นไหน และได้ทักษะในเรื่องใดบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
หาพวงมาลัยหน่อยค่ะ นั่นแหละ มันจะทำให้เราเห็นมากขึ้น แล้วก็ปล่อยไหลมาทีละน้อยนะ แล้วก็พร้อมที่จะเบรกตลอดนะคะ ถ้ามีรถมา นั่นแหละ สอดสายสายตาไปอย่างนั้น คราวนี้หยุดอยู่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ดูซ้าย ตอนนี้เราไปได้นะคะ มองตามคันไม่เป็นไร มองตามคันนู้นไปเลย นี่แหละไป
การเลี้ยวขวาออกจากซอย เป็นการเลี้ยวข้ามเลน ถ้ามือใหม่คนไหนยังไม่มั่นใจในการเลี้ยวขวาลักษณะแบบนี้ สามารถย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 32 ของครูณัฐได้เลยค่ะ จะอธิบายวิธีการใช้พวงมาลัย วิธีการมอง และการกะระยะไว้โดยละเอียดเลยค่ะ
ไฟกำลังจะมาแต่ตอนนี้แผงกั้นยังไม่ทำงาน เราก็ไปก่อน มองไกลไปข้างหน้านะคะ คันนี้เขาจะเลี้ยวเราก็ชะลอไว้นะ ต้องรอเขาเลี้ยวก่อนนะคะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปเปลี่ยนเลนหลบเยอะนะคะ แล้วก็อยู่เลนซ้ายไว้นะ เพราะข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะ ดังนั้นถ้าเราวางแผนการเดินทางได้ว่าแยกข้างหน้าเราควรจะไปทางไหน ก็จะได้เตรียมเลนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
ในการขับรถทุกครั้ง ถ้าข้างหน้าต้องเจอทางแยก ครูณัฐอยากแนะนำให้มือใหม่ เตรียมเส้นทางหรือว่าเปลี่ยนเลนเตรียมไว้ก่อนถึงทางแยกนั้นจะดีกว่าค่ะ อย่างเช่น แยกข้างหน้าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้าย ก็ให้เตรียมเปลี่ยนเลนซ้ายไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเกิดไปเปลี่ยนเลนใกล้ทางแยก ไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้ก็จะเกิดความกดดัน อีกอย่างอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
วันนี้ก็อาจจะต้องฟังเสียงครูฝึกเป็นหลักเนาะ เพราะเราไปในที่ใหม่ที่เราไม่เคยไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟไหมนะคะ แต่ข้างหน้าที่เราเจอเป็นไฟแดงหรือไฟเขียวคะ
ไฟแดงค่ะ
โอเค แล้วเราต้องหยุดหรือเราต้องไปคะ
ชะลอ
โอเค
มือใหม่หลายคนคงมีความสงสัยหรือมีคำถามว่าการเลี้ยวซ้ายทุกครั้งในแยกที่มีสัญญาณไฟ เราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือไม่ หรือว่าจะต้องรอสัญญาณไฟในแยกนั้น ครูณัฐมีอธิบายรายละเอียดวิธีการสังเกตในแต่ละแยกว่าต้องรอหรือไม่รอสัญญาณไฟ สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน EP ที่ 123 ได้เลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายอยู่เลนซ้ายสุดก่อนเสมอนะ แล้วก็มองไกลตามกระบะคันเมื่อกี้เลยค่ะ อย่าไปมองฟุตบาทนะ มองตามกระบะไว้แล้วก็แนบซ้ายไว้ก่อนนะคะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนไปเลนขวาหนึ่งเลนนะ เช็คกระจกมองข้าง ไปได้เบี่ยงแล้วมองคันหน้าเลยค่ะ ตอนที่เราเติมคันเร่ง
การเปลี่ยนเลนอย่างปลอดภัยสำหรับมือใหม่ ครูณัฐแนะนำให้ใช้หลักกสมป.ก่อนการเปลี่ยนเลน หลักกสมป.คืออะไร สามารถย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 109 ได้เลยค่ะ ใช้หลักกสมป.นี้ในการเปลี่ยนเลนจะทำให้เรามั่นใจและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ามือใหม่มีความสับสนว่ารถที่เรามองอยู่ในกระจกก่อนเปลี่ยนเลน ขับมาช้าหรือเร็ว สามารถดูวิธีการใน EP ที่ 118 ได้เลยค่ะ ลองฝึกตาม 2 EP นี้ รับรองเปลี่ยนเลนมั่นใจขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราตรงไปก่อนนะคะ เลยแยกนี้ไป เราตังต่อด้วยนะคะไม่ใช่ปึ้งไปนะ โอเคคราวนี้มองไกลไปข้างหน้าเลยค่ะอันนี้จะเป็นการเข้าโค้งนะคะ ดีมากที่มองกระจกมองข้างนะคะ อันนี้จะเป็นโค้งม้วนแบบนี้เลยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มันจะมี2เลนนะ ดังนั้นเราอยู่เลนซ้ายไว้นะคะ
มือใหม่ที่ยังมีความกังวลเรื่องการใช้พวงมาลัยขณะเข้าโค้ง หรือการขับผ่านทางโค้งอย่างต่อเนื่อง ครูณัฐแนะนำย้อนกลับไปดู EP ที่ 122 ได้อธิบายขั้นตอนและวิธีการใช้พวงมาลัยไว้โดยละเอียดเลยค่ะ ดูวิธีการแล้วฝึกอย่างต่อเนื่อง รับรองเข้าโค้งมั่นใจและปลอดภัย
เวลาโค้งห้ามมอง barrier นะ เวลาโค้งทางไหนมองทางนั้นเนี่ยค่ะ คุณแนะนำให้มองซ้ายไปไกลๆ แล้วก็มองตรงสลับกัน มองซ้ายไปไกลๆ แล้วก็มองตรงสลับกันอย่างนี้ค่ะ ขึ้นทางชันก็ใช้คันเร่งร่วมด้วยได้ แต่ห้ามมองพื้นนะ มองไกล มองตรงนะคะ ซ้ายตรง ซ้ายตรงสลับกันนี้ มองตรงเราจะเช็คว่ารถเราชิดซ้ายมากไปไหม แต่มองซ้ายก็คือดูทางที่เราโค้งนะคะ ว่ารถเราโค้งได้หรือเปล่า บนทางด่วนส่วนมากไม่ต้องระวังขวาเลย เพราะมันจะเป็นเลนพักให้เราอยู่ก่อน1เลนแล้วนะคะ สังเกตลูกศรบนพื้นทางนะ ขับไปตามเลนลูกศรชี้ขวาก่อนนะคะ เพราะอีกสักพักเลนนี้จะไม่มีต่อไปแล้ว ก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะ โอเค แล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะคะ โค้งซ้ายมองซ้ายอย่างเดียวเลยค่ะ มองตามคันหน้าเยอะๆ แล้วเดี๋ยวมือเราอยากจะดึงไปเอง พื้นห้ามมอง สิ่งกีดขวางห้ามมองนะคะ คันไหนที่มันเคลื่อนไหวอยู่ในเลนเรา มองตามเขาได้เลย นั่นแหละถูกต้อง
การใช้สายตาขณะขับรถเข้าทางโค้ง ครูณัฐจะแนะนำผู้เรียนเสมอว่า พยายามใช้สายตามองไกลไปตามแนวโค้งที่เราต้องการขับเข้าไป อย่างเช่นในภาพที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ ต้องการเลี้ยวโค้งไปทางด้านซ้าย ให้เราสามารถมองไกลตามซ้ายไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ หรือถ้ากลัวอาจจะมองสลับเป็นมองตรง แล้วก็สลับกับโค้งด้านซ้าย ยิ่งถ้ามีคันหน้าขับอยู่ในเลนเดียวกับเรา พยายามมองตามเขาเยอะๆเลยค่ะ ถ้าเราไปเน้นโฟกัสกับพวงมาลัยมากไป จะทำให้การเข้าโค้งเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าใช้สายตาถูกต้องมองได้อย่างถูกวิธี พวงมาลัยก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะ ลองนำไปฝึกดูนะคะ ใช้สายตานำไปก่อน เดี๋ยวพวงมาลัยตามมาเองค่ะ
แล้วก็มองยาวตามกระบะสีขาวเลนขวาเราไปเลยนะคะ แล้วไม่ต้องตกใจรถด้านขวานะ พอถึงทางร่วมเราก็เบาคันเร่งนิดนึงก่อนดูว่าเรามีเลนของเราไหมถ้ามีเราขับต่อตามเลนตัวเองได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีตอนที่เราเบาคันเร่งเราจะได้หาทางเปลี่ยนเลนกันโอเคเดี๋ยวขับตามเลนนี้ไปก่อนนะคะ เวลาดู
ถ้ามือใหม่ขับขึ้นทางด่วนแล้วมีความกังวลเรื่องการอ่านป้ายจราจรบนทางด่วน ครูณัฐมี EP แนะนำเรื่องวิธีการอ่านป้ายบนทางด่วนไว้แล้วค่ะ ย้อนกลับไปดู EP ที่ 146 ได้เลยนะคะ รับรองว่าละเอียดเข้าใจง่าย ต่อไปขับขึ้นทางด่วนกี่ครั้งก็ไม่พลาด ลงผิดช่องทาง ย้อนไปดูได้เลยค่ะ
เลนคันหน้าเลยค่ะตัดสินใจไปปุ๊บทิ้งข้างหลังไปเลย เป็นทางโค้งเล็กน้อยที่เรายังเห็นปลายทางอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องซีเรียสเรื่องพวงมาลัยเลย มองตามคันหน้าไปเพราะพวงมาลัยแทบไม่ใช้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปบรรจงพวงมาลัยเยอะอะค่ะ รู้สึกว่าโค้งมันจะโอเวอร์โค้งเกินไป ข้างหน้าเหมือนเดิมเราจะโค้งซ้ายใช่ไหมเราก็มองตรงก่อนเพราะยังไม่ถึงโค้งนะคะพอเราตัดสินใจเริ่มโค้งอะค่ะ มองตามคันหน้าที่อยู่เลนเดียวกับเรา ถ้ามีคันอื่นมาบังก็พยายามมองหาให้เหมือนว่าเขายังอยู่ตรงนั้นนะคะ มองไกลมันจะเห็นทุกเลนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปตามป้ายถนนพระราม 9กันนะคะ แล้วก็มองยาวไปข้างหน้าเลย ทางด่วนข้อดีก็คือไม่มีรถสวนทางกัน 2ไม่มีมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะคะ 3ไม่มีสองแถวแท็กซี่มาปาดซ้ายปาดขวาเพื่อรับผู้โดยสารนะคะ ว่ากรอบเส้นเราอะค่ะ มันยังเป็นเลนกลางอยู่ไหม แต่ถ้าเราไปมองบนสะพานเลยค่ะ เหมือนตัวเราจะตรงเลนขวาอย่างเงี้ย อันนั้นคือผิดนะคะ ก็มองตามเส้นแล้วก็มองตามคันที่เบรกอยู่ข้างหน้าอะค่ะ บ้านเราอะส่วนมากอะเส้นมันไม่ค่อยตรงทางเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าโอเค เราต้องระวังแล้วมองยังไง ต่างประเทศอะค่ะ ตรงพื้นราบเขาอะถนนก็จะเป็นอย่างนี้ ต่างประเทศเขาเลยขับรถแล้วเขาง่ายไงคะ มันเก็ตไว แต่บ้านเราไม่ใช่อะ ดูอย่างฟู้ดแพนด้าเมื่อกี้สิ คือถ้าคนที่เขารู้อะค่ะ เห็นเรามาครึ่งเลนขนาดนั้นแล้ว ต้องรู้ว่าตอนนี้สายตาคนขับอยู่ทางซ้ายอย่างเดียวแล้ว แต่ถ้าคนที่เขาไม่เคยขับรถยนต์เขาก็จะมองภาพไม่ออกเหมือนกัน คราวนี้ห้ามมองพื้นห้ามมองเส้นนะคะ พยายามมองคันหน้าไว้นะคะ ไม่มั่นใจก็มองขวามองตรงสลับกัน นั่นแหละถูกต้อง เห็นไหมคะ คันหน้าเขาไม่ได้อยู่กึ่งกลางเลนเป๊ะ คือคันขับรถอะค่ะ อาจจะไม่ต้องกลางเป๊ะก็ได้ แต่ขอแค่คุณอย่าไปล้ำเส้นไปโดนเลนอื่นนะคะ การขับรถต้องคาดการณ์เหมือนเลนซ้ายมีรถช้า1คันนะคะ เนี่ยอาจจะมีเลนอื่นนะมาปาดเราก็ได้นะคะ นี่เป็นไง กระแทกด้วยสายลม คันนั้นเนาะมี140 150นะคะ คราวนี้อย่าไปมองรถที่ช้านะคะ มองรถคันสีดำข้างหน้าไว้ แล้วเราจะรู้ว่าตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหมนะคะ
ขณะที่เรากำลังขับรถต้องการแซงรถคันอื่นอยู่นั้น อย่างเช่นในคลิปในภาพตอนนี้ ครูณัฐต้องการให้ผู้เรียนแซงรถคันที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ วิธีการขณะทำการแซง ให้มองไกลไปสุดทางในเลนที่เราขับเลยค่ะ ตอนนี้ก็มองรถคันที่อยู่กลางสุด ก็คือไกลที่สุดที่เรามองเห็นในภาพแนวตรงตอนนี้ จะทำให้การแซงผ่านไปได้โดยง่าย ไม่ออกนอกเลน แล้วก็ไม่เฉี่ยวชนคันที่เราต้องการแซงด้วยค่ะ
เพราะเขาก็อยู่ในเส้นเขาดังนั้นไม่ต้องไปสนใจมากนะคะ คราวนี้มองตามโค้งตัวเองนะมองตามรถคันสีขาวไว้นะคะ โอเคอาจจะมีเวลาเจอรถคันอื่นที่เขาขับช้าหน่อยอาจจะไปมองเขาหรือว่าเอาใจไปใส่เขาเยอะไปนิดหนึ่งนะคะทำให้รถเราเสียทิศทางเมื่อกี้แต่ไม่สอนมี barrier ด้วยเลนซ้ายก็อาจจะไม่มีต่อไปก็ได้นะคะ ให้เผื่อใจไว้อย่างนั้นเฉยๆแต่เราก็มองตามเลนเรานะมองขวามองตรงมองขวามองตรงสลับกัน เรามองหารถตู้คันเมื่อกี้ให้เจอนะคะ ถ้าเกิดเจอตัวอักษรบนแผ่นป้ายสีฟ้าแสดงว่าเราเจอทางด่วนพิเศษนะคะแต่ถ้าเป็นตัวอักษรที่อยู่บนแผ่นป้ายสีเขียวนั่นคือแนะนำเส้นทางที่ไม่ใช่ทางด่วน ดังนั้นเห็นไหมคะเราเจอแสงที่ปลายอุโมงค์แล้วก็คือชลบุรีนะคะอยู่ในป้ายด้วย คราวนี้เราความเร็วจะ100ได้ยังคะ
จะแล้ว
โอ้โหช็อกเหมือนเห็นจูออนคราวนี้อย่าไปสนใจรถด้านซ้ายนะให้เราเบาคันเร่งเข้าไปนะคะแต่ห้ามแตะเบรกนะแค่ยกเท้าจากคันเร่ง
สีของป้ายบอกให้เราทราบถึงความแตกต่าง ว่าถ้าเราขับไปตามป้ายสีนั้นๆ เราจะไปถนนประเภทไหนค่ะ อย่างเช่นในภาพ สีเขียวเขียนว่าพัฒนาการ ป้ายนี้จะนำเราไปสู่ทางหลวงทั่วๆไปค่ะ ไม่มีค่าผ่านทาง แต่ถ้าขับไปตามป้ายสีฟ้า เขียนว่าบางนา บางปะอิน สุวรรณภูมิ ตามที่เราเห็นในตอนนี้ ก็จะนำเราไปสู่ทางด่วนพิเศษ ที่จะต้องชำระค่าผ่านทางค่ะ
เร่งรถก็ชะลอช้าแล้วนะคะ แล้วก็มองยาวไปข้างหน้าเลยค่อยๆใช้ความเร็วตามปกตินะคะ อย่าไปมองรถที่กำลังจะแทรกมานะไม่งั้นเดี๋ยวรถเราเสียเลนนะคะถ้าไม่มั่นใจดูคันไหนมันจะแทรกเข้ามาใกล้เราก็เบาคันเร่งก่อนนะคะการขับรถเราจะไม่เบรกกระทันหันในถนนที่เขาใช้ความเร็วขนาดนี้นะคะ
การชะลอความเร็วบนถนนที่ใช้ความเร็วสูง อย่างเช่นบนทางด่วน ครูณัฐจะแนะนำผู้เรียนเสมอว่าให้เราปล่อยเท้าจากคันเร่ง หรือว่ายกเท้าจากคันเร่งขึ้นมาก่อน และสลับเท้ามารอที่เบรก ก่อนจะเบรก หรือว่ากดเบรกลงไปให้ดูระยะห่างจากคันหน้า ถ้ายังมีระยะห่างอยู่ เราจะไม่กดเบรกลงไปในทันที เพราะเพียงแค่ยกเท้าออกจากคันเร่ง ความเร็วก็จะค่อยๆลดลงให้ทีละเล็กทีละน้อยอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าหากระยะห่างจากคันหน้าเหลือค่อนข้างน้อย เราจะต้องแตะเบรกลงไปประมาณ 50% เพื่อช่วยชะลอความเร็วก่อน แต่จะไม่กดเบรกลงไปจมทีเดียว จะเป็นการเบรกกระทันหัน ส่งผลให้คันหลังชนท้ายเราได้ค่ะ แต่กรณีที่เกิดการเบรกกระทันหัน นั่นเกิดจากผู้ขับขี่ขับจี้ท้ายหรือใกล้กับคันหน้ามากเกินไป จึงเกิดกรณีแบบนั้นวิธีป้องกันที่เราจะต้องไม่เบรกกระทันหัน คืออย่าขับจี้ท้ายคันหน้ามากเกินไป เว้นระยะห่างที่ปลอดภัย เขาเบรกกระทันหันเมื่อไหร่ เราเบรกทัน นั่นล่ะค่ะ คือระยะห่างที่ปลอดภัย หมดเวลาเรียนขับรถกับครูณัฐในวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมือใหม่ทุกคนที่เรียนกันมาจนเต็มเวลาเรียน ขอให้ทุกคนฝึกขับอย่างต่อเนื่องนะคะนำทักษะที่ครูณัฐแนะนำในหลาย ๆ คลิปไปพยายามฝึก ความท้อแท้มีกันได้ แต่อย่ายอมแพ้ในขณะฝึกขับนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือปัญหาเรื่องใดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ถามครูณัฐได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เรามีนัดกันเข้าห้องเรียนตอนเวลา 18:15 น.ทุกๆวันเจอกันเวลานี้ได้เลยค่ะ อย่างไรก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆคลิปของครูณัฐเพื่อส่งกำลังใจมาให้ด้วย กำลังใจครูณัฐส่งให้ทุกคนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ